สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีนะคะ ยากนักรักภาษาอะไรค่ะ เรื่องนี้น่าดูมากๆนะคะ พระเอกก็หล่อมากค่ะ นางเอกเราก็สวยมากๆค่ะ เรื่องนี้พระเอกเราเป็นล่ามนะคะ ส่วนนางเอกเป็นนักแสดงค่ะ โลเคชั่นสวยมากๆค่ะ วิวหลักล้าน เห็นแล้วอยากจะไปเที่ยวเลยค่ะ แอดมินดูจบแล้วเดี๋ยวเอาไว้จะมาสปอยให้ฟังกันนะคะ ลองไปเปิดดูกันนะคะ สนุกค่ะ ช่วงแรกนะคะเป็นตลกน่ารักค่ะ แต่ช่วงหลังก็มีดราม่าอยู่นะคะ ตอนจบก็มีพลิกล็อกอยู่บ้างค่ะ น่าสนใจเลยค่ะตัวพล็อตเรื่อง ลองไปเปิดดูกันนะคะ